ข้อควรระวังเมื่อคุณจด VAT นะคะ ถ้าวันนี้กิจการของคุณไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคล รายได้เกิน1.8 ล้านแล้วธุรกิจของคุณไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่งสิ่งนะคะที่คุณต้องระวัง มากๆนะคะ เมื่อคุณได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม คือเรื่องของการนำภาษีซื้อมาใช้กับทางกรมสรรพากร เพราะนี่ค่ะเป็นเหตุผลที่ลูกศิษย์หลายๆคนนะคะเจอปัญหาจากความไม่รู้ และนักธุรกิจหลายๆคนนะคะต้องมาเสียภาษีแพงมากนะคะ บางครั้งนะคะก็อาจจะเกิดจากคำแนะนำที่ดูเหมือนว่าช่วยกิจการนะคะประหยัดภาษีในช่วงแรก เพราะว่าบางกิจการเนี่ยทำธุรกิจแล้วไม่มีเรื่องของบิลใบกำกับภาษีซื้อในกิจการมากนักแต่อยากนำภาษีซื้อมาใช้กับทางกรมสรรพากรก็เลยมีการช่วยจัดหาบิลใบกำกับภาษีพวกนี้ค่ะมาให้ แล้วสุดท้ายอะค่ะสิ่งที่เป็นปัญหามันก็จะเกิดปัญหากับคนที่เป็น เจ้าของกิจการนะคะไม่ใช่คนที่จัดหาบิลมาให้คุณนะคะสมมุตินะคะ บริษัท A&B ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วปรากฏว่าไม่มีเรื่องของภาษีซื้ออาจจะได้รับคำแนะนำนะคะให้มีการเอาเรื่องของใบกำกับภาษีบอกว่าร้านนี้สิเขามีบิลใบกำกับภาษีที่รายย่อยไม่ได้ขอบิลมีเหลืออยู่เยอะเลยปรากฏว่าบริษัท A&B ก็ดีนะมีการจ่ายเงินไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ารายย่อยไม่ได้เอาตัวนี้มาก็เอามาใช้ในกิจการแล้วปรากฏว่าวันดีคืนดีอะค่ะตอนที่เราใช้ตอนแรกสมมุติเราเอาภาษีซื้อมาใช้สัก 500,000 ตอนแรกมันก็ไม่ได้มีปัญหานะแต่คุณได้เอาภาษีซื้อมาเครดิตกับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้วแล้วพอถึงเวลาปรากฏว่าบริษัทที่คุณไปเอาบิลภาษีซื้อมาใช้อะเขาดันเป็นกิจการนะคะ ที่อยู่ในแบ็คลิสต์ของทางกรมสรรพากรจากตรงนั้นนะคะมันก็จะโยงมาหากิจการของเราใช่ไหมคะคราวนี้ล่ะค่ะมันจะมาพร้อมกับภาษีเบี้ยปรับและก็เงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อเดือน ซึ่งทำให้หลายๆคนนะคะต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมหาศาลและที่สำคัญนะคะตอนนี้เรื่องของบิลใบกำกับภาษีอะค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่ได้เอาเรื่องของคดีอาญาเรื่องคุกเรื่องตารางเข้ามาด้วยแต่วันนี้1บิลใบกำกับภาษีซื้อที่นำมาใช้อะจะมีเรื่องของคดีอาญาจำคุก3เดือนถึง7ปีด้วยและไม่ว่าเราจะใช้ไปกี่บิลก็ตามนะคะจำคุกมากสุดก็ไม่เกิน20ปีมันคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆนะคะเพราะว่าค่าภาษีก็แพงค่าเบี้ยปรับก็ใช่ย่อยค่าเงินเพิ่มแล้วแถมคุกตารางก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการนะคะจะต้องมานั่งรับผิดชอบทั้งหมดเพราะบางทีเราทำตามความเชื่อใจ ตามความไว้ใจคนที่แนะนำนะคะ วันนี้พี่นวลก็อยากจะให้คุณดูว่าวันนี้ในทุกๆบิลใบภาษีซื้อที่คุณนำมาใช้กับสรรพากรนะคะ คุณจ่ายเงินกับมันนะคะ 100% จริงป่ะ หรือวันนี้คุณจ่ายแค่ 2 หรือ 3% แล้วคุณเอามันมาใช้ ถ้าแบบนี้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเวลาที่สรรพากรมาย้อนนะคะ คนที่แนะนำจะไม่อยู่กับคุณ เขาจะไปพร้อมกับเอกสารของคุณด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ และถ้านะคะอยากรับสาระความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ